สวัสดีครับนานา นักตกปลาต่างไร่ครับผม วันนี้อ้อทิพย์กันแล้วครับผม วันนี้วันพุธวันที่สิบแปดครับน้ำแปดขามครับ วันนี้มีนาเบียมาด้วยครับ สมาชิก พานาเบียไปโชว์ฝีมือด้วยเดี๋ยวไปห้าเยื่อนก่อนครับผม อุปกรณ์เพียบ ตกไม่กินหลากหลากไม่กินตกเหมือนเดิมครับสูตรนี้ได้ผลครับผม เดี๋ยวไปห้าเยื่อนก่อน เดี๋ยวไปถอดแห่ห้ากุ้งเป็นกันก่อนครับเดี๋ยวให้ดูกุ้งเป็นเดี๋ยวเข้าไปเจอข้างหน้าครับผม เห็นเลยกดเลยยัง ห้าเยื่อตกปลาครับผม ถอดแห่ก่อน เว็บมันเว็บแดงอยู่ไหม
เว็บแดง
เออ นี่ครับผม ดูซะ อืม เห็นไหม ดูครับเต็มแห่เลยครับ เออเดี๋ยวบัตรให้ดู หาเยื่อนก่อนหาเยื่อนก่อนเดี๋ยวได้ไปตกปลาครับผม เตรียมเสบียงก่อน นี่ครับผม เต็มหมดครับทีเดียวเป็นรอยตัว ไม่ลอยก็ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับผม จัดเจน
เต็ม
จัดเจนครับจัดเจน เดี๋ยวห้าเยื่อกันก่อนได้เยื่อเดี๋ยวไปตกปลากัน นี่ครับผม กุ้งฉะตัวใหญ่เห็นครับ นี่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูตอนนี้ อ่าเอาเดี๋ยวห้ากุ้งก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ไม้ครับผม คือของมันมันแล้วกุ้งเยื่อเพียบเอาตะ เดี๋ยวก็ไปเจอหน้าไม้ครับผมนี่ครับผมผลงาน สักสี่ห้าโลได้สี่โลได้ ของนี้ของเดียว สี่โลได้ กุ้งเป็นก็เต็มหมดครับ นี่ครับกุ้งตาย <laughs> เต็มหมดครับ สี่กิโลได้อยู่นี่ เดี๋ยวไปห้าข้างน้องกันแล้ว ยังไม่ได้เวลาที่ไปทอดต่อเลยเลยครับเดี๋ยวไปเจอข้างน้องครับผม มาแล้วครับมาถึงเกาะเกียงแล้วครับผม แกถึงไม้นี่โยนเยื่อผมไปละไปเล่นๆครับ เพื่อมีตัว มากับนาเบียครับนู่น ลากเล่นๆไปก่อน เพื่อได้ซัก ขาน้ำมันไปก่อน ลากไม่กินเดี๋ยวตกตกไม่กินลากอยู่บนนี้ ห้าจังหวะจะเจอ เดี๋ยวป้ากินเดี๋ยวก็เจอครับผม บรรยากาศสวยงามบ้านเราเข้าโรงเรียนเข้าล้วนๆครับ ให้ป่ากินก็เจอครับ ครับป่าซากกินแล้วครับผม เออวุ่นวายแล้วคิดนานๆ ทักน้อยทักน้อย <laughs> วุ่นวายสักนิดครับ <coughs> ทักน้อยวุ่นวายสักนิดครับ วุ่นวายสักหน่อยกับปากน้อย หัวตัวมาแล้ว เอา หัวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวราคาหมดตัวเดียว <laughs> อยู่ยังไงวะ <sighs> ขึ้นมาแล้วครับผม มัวตัวมาแล้ว มัวนักน้อยครับมัวนักน้อย ถึงหลังถึงนั่งกันดี <laughs> โอ้ ไม่ได้ทุบหัวมันถึงหลังถึงนั่งกันดีฮะ บีบขี้เล็ดเลยครับ เอาเลยครับสองแต้มนะครับไม่ได้ท่ายอยู่แต้มนึง ลืมทำนานๆทำที่ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวไปดูตัวไม้นะครับ กินอีกแล้วครับผมอยู่ไม่อยู่ไม่รู้ ตอนนี้ยังอยู่อยู่ กึ่งล่างกึ่งนั่งก็ดีครับผม กินอีกแล้วกินอีกแล้ว เบเตอร์เบเตอร์ เมาเบเตอร์ที่ ไม่ <laughs> ไม่ค่อยมากครับ <laughs> ตัวไม่ใช่เอาขันนิ่มนิ่มมันขันไม่แข็งมันเลยเอายากตรงนี้ เออมาแล้วครับ เกือบสามโลครับตัวนี้สองโลกว่าครับ โอ้สามโลน่าได้ครับผมนี่ ชัดเจนครับผม สามโลน่าได้กับตัวนี้ ป้านป้านป้านตัวนี้ โอ้ย เคล็ดมันครับผม เอาเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปนะครับ เอา กินแล้วครับผม เดี๋ยวน้องนั้นมั้งเล่เล่ไปจักเล่น้องไปจักยกขึ้นลูกลูก ยกให้พ้นไปจัก ให้น้องท้ายบ้างให้น้องบ้างครับ ให้นาเบียได้อัดบ้างครับ เออมาเลยเลย ให้นาเบียได้อัดบ้างครับ หนังง่อยๆอยู่นานนะครับ อย่าให้มาทางห้างนะดูดูทางห้างด้วยนะครับ เออจูงมาเรื่อยๆนะเออมาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆถ้านั้นก็มาทางนี้ได้เห็นไหม ก็มายื่นแคมนี้นะเออถ้ามันปลาไปทางนั้นต้องดูด้วยปลาไปทางไหนอ๋ออย่าเดินมาถึงนั้นนั่น เยียบนิด
ออกไปนู่น
นี่ครับลอยมาแล้วครับไปยื่นตรงนู้นครับถอยไปยื่นบนนั้นนะเออไม่ต้องลงมานี้ ถอยไปยื่นนั้น จูงมาเลยครับจูงมาเรื่อยๆครับ จูงมาเรื่อยๆครับเออ จูงมาเรื่อยๆอ่า ฮัดน้องครับ ฮัดลั่นๆให้นั่น จูงให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาให้ปลาขึ้นลอยน้ำครับผม โอ้โอ้เดี๋ยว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 อย่ายกอย่ายกอย่ายกใจเย็นครับใจเย็น เอาในเบ็ดเตอร์ยันละ <laughs> เปียกันเม็ด <laughs> เปิดหน้าโลกเลยครับอืม นี่ครับได้เผื่อมาอีกแต้มแต้มที่สี่ครับ ถ่ายบังไม่ถ่ายบังครับเอ้า ไม่ทันทุกคนมามืดมิดหมดแล้ว อืม ตัวนี้ส่องโลกขวาครับ ส่องโลกขวาส่องโลกขวาตัวนี้ อันเบียร์เลยท้ายตรงนั้นที่คาดไป มาอีกแล้วครับผมสองลมสองพ้นครับโน่น ไม่น่าจะได้ท้ายโต น่าจะต้องคอยให้แรงหมดลื่นนู้นตอนจะท้ายกันแล้วตอนนี้ลบลบพ้นหมอนเนี่ยพ้นหนองเว้นแล้วครับ เดี๋ยวถ้าพันพื้นก็พ้นแรงมาเรื่อยคอยท้ายกันแล้วครับผม เดี๋ยวก็เจอครับป่ากินเนื้อตอนพ้นไม่ตกก็ได้ท้ายดูครับผมนี่แล้วครับผม ไอ้นาเบียจัดได้แล้วครับผม คนก็มาครับผม คนก็มาปลาก็กิน คนก็มาปลาก็กินครับผม อย่าให้มาทางใบพัดนะครับแล่ด้วยยกขึ้นทงทงขึ้นสูงสูงจะได้รู้ เออ อะไรครับ
ตัวเล็กปลาซ่า
เออตัวเล็กก็ให้มันได้มาซะ ตัวเล็กก็ต้องเอา นี่ระวังวิ่งเข้าไปจัก <laughs> งัดลงต่ำๆย้ายบาดทองเรือเอาขันจุ้มลงไปต่ำๆมันบาดทองเรือ อุ้ย อุ้ย <laughs> เอาครับผม ได้มาเต็มแล้วเล็กๆครับผม ลูกกว่ากว่า ข้าวนั่นแหละค่ายมันรุดเออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้คนก็มาปลาก็กินเอา เดี๋ยวก็เจอตัวต่อไปครับผมแต้มที่ห้านะครับ นี่ครับผมลมแรง มาจอดคูกันครับกับไอ้ล้านครับผม นี่ครับผมไอ้ล้านสุดโล มาดูข้อไอ้ล้านกัน นี่ครับผม ไอ้ล้านได้มาสี่ตัวครับ นี่ครับล้านสมุนล้านเพียบแบบนี้นอนอยู่ข้างในก็ยัง เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวปลากินเดี๋ยวค่อยเจอครับผม เอาครับลูกปลาซากมากินตัวครับผมแกถึงบ้านแล้ว <laughs> ใครถึงบ้านแล้วไม่ลูกปลามาส่วนในตัวครับผม ลูกปลากับลูกปลา สากน้อยสากน้อย จะได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาเลยครับยกเลยครับนี่ครับ เอาแต้มที่หกครับ เอ้ย ยังพอมียังพอมี จะกลับบ้านแล้ว มาได้อีกตัวแล้ว โอ้ตกก็ไม่กินเลยครับวันนี้ ตกก็ไม่ได้เลยครับวันนี้ปลา ตกไม่ได้ปลาตกสักตัวเดียววันนี้ ดีมาลักปลาซากได้หกตัวผม นี่หกตัวเยอะอย่างลักเลยยังมี ในรุ่นเลยครับ เพื่อมีเพื่อมี โอ้ย เนียนแล้ว แต้มที่หกกับผมนี่ครับเดี๋ยวก็ไปชมผลงานที่บ้านนะ มาครับถึงหัวถาแล้ววันนี้ยอมก่อนปลาไม่กินเลยครับ ตกไม่ได้กินตกไม่ได้สักตัวเดียวครับผม สมาชิกมารับแล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานบนบ้านนะครับ นี่ครับผมวันนี้ได้มาหกแต้มครับนี่ สวยๆอยู่ ตัวนี้ประมาณสามกิโล ตัวนี้ประมาณสองกิโลที่เหลือตัวโลกว่าครับได้มาหกตัว ตกปลาไม่กินเลยครับได้แค่หลักพอครับผมวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันไม่คลิปหน้านะครับผม ทุกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ